ทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็มีมาตรการช่วยลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนค่ะจัดคาราวานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนนำเอาสินค้าราคาประหยัดไปจัดจำหน่ายให้กับประชาชนตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเลยค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมที่บริเวณตลาดล้านเมืองนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายก็มีประชาชนค่ะมารอเข้าคิวซื้อสินค้าในโครงการพาณิชย์ลดราคาอ่อนถั่วทั่วไทยซึ่งพาณิชย์จังหวัดเชียงรายได้นำสินค้าอุปโภคบริโภคมาลดราคากว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะมาจัดจำหน่ายให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายมีทั้งอาหารสดอาหารสำเร็จพร้อมรับประทานสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นโดยเฉพาะข้าวสารน้ำมันพืชน้ำตาลทรายรวมถึงเนื้อไก่เนื้อหมูและอาหารแปรรูปอาทิเนื้อเนื้อหมูนะคะแล้วก็เนื้อแดงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเนื้อเนื้อน่องนะคะคือสะโพกเนี้ยน่องไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะกิโลกรัมละหกสิบบาทไข่ไก่เบอร์สองเบอร์สามแผงละเก้าสิบบาทน้ำตาลทรายหนึ่งกิโลกรัมถุงละสิบแปดบาทข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัมหอมมะลิหนึ่งร้อยสิบบาทแต่ว่าถ้าเป็นข้าวขาวเนี่ยอยู่ที่แปดสิบบาทสำหรับข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนสถานการณ์ราคาหมูที่พบว่าราคาลดลงอย่างต่อเนื่องทั้งหมูเป็นและหมูชำแหละโดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเป็นผลมาจากการลักลอบนำเข้าเนื้อหมูจากประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่าเรื่องนี้ค่ะทางกรมการค้าภายในกำชับนะคะบอกว่าให้พาณิชย์จังหวัดไปติดตามตรวจสอบในทุกพื้นที่อย่างใกล้ชิดหากพบการเคลื่อนไหวของราคาผิดปกติคือไม่สอดคล้องกับราคาหมูหน้าฟาร์มไม่ว่าราคาสูงหรือต่ำกว่าก็ตามขอให้พาณิชย์จังหวัดค่ะเร่งเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยทันทีพร้อมกันนี้ยังกำชับผู้ประกอบการให้รายงานปริมาณและราคาตามประกาศของคณะกรรมการกลางด้วยสินค้าและบริการหากใครไม่รายงานให้มีการดำเนินการตามกฎหมายได้เลยรวมทั้งขอความร่วมมือไปยังพ่อค้าแม่ค้าหน้าเขียงสุกรชำแหละแผงค้าสุกรต่างๆนะคะบอกว่าให้ปิดป้ายราคาจำหน่ายอย่างชัดเจนแล้วก็ให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงเพื่อป้องกันการเอาเปรียบผู้บริโภคด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นราคาสินค้าโดยเฉพาะราคาหมูเนี่ยสูงกว่าหรือต่ำกว่าตลาดผิดปกติให้แจ้งไปที่พาณิชย์จังหวัดก่อนเลยเขาจะได้เข้าไปตรวจสอบด้วยนะครับ
อืม ใช่